สวัสดีครับ วันนี้ลองรีวิวก็จะมารีวิวลำโพงแบรนด์ Klipsch นะครับผมในชื่อรุ่นว่า Heritage Groove นั่นเอง เป็นลำโพงแบรนด์น้องเล็กจากแบรนด์ Klipsch นั่นเอง เป็นแบบราคาถูกที่สุดเลยนะ ที่มีของแบรนด์เนี้ย อันนี้ผมได้มาในราคาประมาณ 3,900 กว่าบาท จริงๆ ราคาเต็มอยู่ 4,990 ฮะ แล้วผมได้โค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่นไปจากทาง Lazada ก็เอาไปลด แล้วก็เลยได้มาในราคา 3,900 นะครับ อันนี้ได้ทดลองใช้มาระยะหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อุปกรณ์ในกล่องจริงไม่มีอะไรมากนะครับ แกะกล่องมาจะเจอตัวลำโพง คู่มือเล่มเล็กๆ สายชาร์จไมโคร USB แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จไฟแบบอย่างเงี้ยฮะ5วัตต์ อุปกรณ์ภายในกล่องที่เหลือที่ผมไม่ได้ออกมานะครับ ก็จะมีคู่มือที่ยังไม่ได้ออกมา คู่มือมันเล่มจิ๋วๆเองฮะ มันคนไม่ค่อยได้อ่านอยู่แล้ว แล้วก็จะมีเป็นขาปลั๊กแต่ละประเทศนะครับ เป็นขาปลั๊กที่เอามาสวมต่อกับตัวนี้ฮะ เอาไว้เป็นขากลมขาเหลี่ยมอะไรไปต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ ส่วนไทยก็ไม่จำเป็นต้องเอาออกมาใช้ เพราะว่าตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นอะแดปเตอร์2ขา ก็คือใช้กับปลั๊กบ้านเราได้เลยอยู่แล้วนะครับแล้วถ้ามาพูดถึงประวัติของตัวนี้นะครับ ประวัติของตัวแบรนด์ Klipsch เนี่ย แบรนด์ Klipsch จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นแบรนด์อเมริกาแท้ๆนะครับ มีมาเกือบ 70 ปี และโรงหนังกว่า 50% ในอเมริกาเนี่ยเลือกใช้แบรนด์ Klipsch เกือบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเอกลักษณ์ของแบรนด์ Klipsch เนี่ยคือเขาเน้นเรื่องเสียงที่เสียงเป็นธรรมชาติ เสียงเสมือนจริง แบบเหมือนเสียงไม่ค่อยได้ปรุงแต่งอะไรเยอะครับ ค่อนข้างที่จะให้ความ real ความจริงมากกว่า คนเขาก็เลยชอบบวกรวมไปถึงวัสดุนะครับที่เขาใช้เนี่ยแบรนด์เขาใช้วัสดุที่เป็นคุณภาพสูงคุณภาพดีทั้งหมด เลยทำให้แบรนด์ Klipsch เนี่ยเป็นที่ยอมรับพวกคนเล่นลำโพงเล่นหูฟัง พวกระดับ high-end เขาก็จะยอมรับแบรนด์ Klipsch อยู่ในระดับหนึ่งพอสมควรนะครับหลังจากเปิดกล่องนะครับงานประกอบเนี่ยทั้งหมดเลยนะฮะผมโอเคหมด ผมแค่ติดใจแค่ตรงนี้ฮะที่เขาเก็บผ้าของตัวนี้มาไม่ดีแค่นั้นเอง แต่ของคนอื่นไม่เป็นนะที่ผมรู้จักกันเนี่ยที่เขาใช้ตัวเดียวกันเลยเนี่ยคนอื่นเก็บเนี้ยบแต่ของผมเนี่ยเหมือนเจอหลุด QC มามั้งก็เนี่ยมีแค่นี้เองฮะนิดเดียวแต่ที่เหลือเนี่ยงานเก็บทั้งหมดเนี่ยฮะเขาเนียนกริบหมดเลยเห็นไหมตัวเครื่องเนี่ยเขาเนียนกริบหมดเลยเนี่ยทั้งหมดเลยฮะเนียนคือตัวนี้ที่ผมซื้อเนี่ยมันเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งในบ้านนะครับที่ยอมซื้อเนี่ยจริงๆแล้วผมเล็งอีกตัวหนึ่งไว้คือตัว Marshall Emberton Marshall Emberton เนี่ยข้อเสียคือมันไม่มีสาย AUX 3.5 หรือสายเสียบแจ็คตรงนี้ฮะมันไม่มีให้ผมก็เลยไม่เอาเพราะว่าหนึ่งอ่ะผมใช้ในห้องทำงานเป็นหลักใช่ไหมครับแล้วก็บางทีถ้าผมเอาไปไว้ในห้องนั่งเล่นหรือไว้อ่านหนังสือเนี่ยผมจะเปิดเพลงคลอๆไว้เนี่ยผมจะเปิดผ่าน iPod Touch ครับซึ่ง iPod Touch ของผมอ่ะมันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่ามันไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้คือบลูทูธมันพังฮะของตัว iPod อ่ะก็ต้องต่อ AUX 3.5 เท่านั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องตัดออกทั้งที่ Marshall เนี่ยสเปคมันเหนือกว่านะครับจริงๆอ่ะมัน20 วัตต์เท่ากันกำลังขับอะฮะแต่ตัว Marshall เนี่ยมันได้แบตเตอรี่ที่อยู่ได้นานกว่าอย่างตัวนี้อยู่ได้8ชั่วโมงแต่ Marshall อยู่ได้ถึง20ชั่วโมงตัวนี้ไม่กันน้ำแต่ Marshall กันน้ำแต่วัสดุหลายๆอย่างที่ใช้ในการประกอบตัวเครื่องเนี่ยตัวนี้ยังมีความเหนือกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูวัสดุของตัวเครื่องของตัวHeritage Groove ตัวนี้นะครับตัว Heritage Groove นะครับวัสดุทั้งหมดนะครับ body เนี่ยเขาทำจากไม้วีเนียร์แท้นะครับไม้วีเนียร์แท้ๆ 100% เลยฮะการเก็บรักษาขอให้ระวังนิดนึงอย่าไปกระทงกระแทกอะไรมันบ่อยเพราะอาจจะทำให้ไม้ crack ไม้แตกได้เหมือนกันนะครับอันนี้ให้ระวัง2นะครับอย่าโดนน้ำอันนี้ระวังข้อสำคัญเลยไม้แพ้น้ำนะครับโดนมากๆบวมปูดแตกนะครับไม่คุ้มนะครับ3ปวกมีสิทธิ์แดกได้ครับอันนี้พูดแบบกันตรงๆเลยแล้วก็ ที่ผมซื้อตัวนี้มาอย่างที่บอกว่าวัสดุมันหรูใช่ไหมเวลาวางไว้หน้าคอมเนี่ยเห็นไหมมันดูกลืนมันดูเข้ากับอุปกรณ์ทุกอย่างเพราะว่าจอคอมผมจริงอะก็เป็นจอ Dell เนาะมันเป็นฐานสี Space Gray อยู่แล้ว MacBook ผมก็เป็นสี Space Gray เทาเข้มๆ คีย์บอร์ดก็เป็นเทาเข้มบวกฐานดำเมาส์ก็เป็นเมาส์ดำเนี่ยเวลามันวางนะเนี่ยตัวเนี้ยมันดูหรูมันดูแบบดุดันนะฮะเหมือนแบบเสริมสร้างโต๊ะให้ดูแบบขลังขึ้นบวกกับเห็นสังเกตด้านหลังนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นปูนนะครับอันนี้กำแพงปูนผมเนี่ยเป็นปูนเปลือยแท้ๆนะครับเป็นปูนฉาบล้อมเลยคือไม่ได้ทาสีไม่ได้ปูกระเบื้องไม่ได้อะไรกับผนังเลยคือผมดิบเลยที่ห้องเนี่ยมันก็จะเลยชอบกับแนวนี้มันดูค่อนข้างที่จะเหมาะดีเพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างรุ่นพี่ผมเนี่ยเขาก็วางไว้ตามคอนโซลวางไว้ตามโต๊ะทำงานโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยมันวางได้หมดครับมันเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งของชิ้นหนึ่งในบ้านเลยครับแล้วก็มาพูดถึงด้านผ้าที่เขาใช้บุตัวลำโพงหรือตัว body ทั้งหมดนะครับตัวนี้จะเป็นผ้าเกรดคุณภาพสูงนะครับสังเกตว่ามันจะเป็นด้ายถักตาข่ายนะครับมันจะเป็นผ้าที่ด้ายแนวนอนเนี่ยมันจะเป็นด้ายที่สีขาวนะครับส่วนด้ายแนวตั้งจะเป็นด้ายสีทองนะครับบวกสลับแซมดำสังเกตนะครับตรงนี้เป็นสีทองนะไม่ใช่เหลืองนะมันเป็นทองแบบเลื่อมๆเงาๆหน่อยๆนะครับ สังเกตได้ว่าตัวงานเขาเนี้ยบไม่เนี้ยบอ่ะคือตัวผ้าที่เขาบุเนี่ยฮะถ้าเรามือดึงย่นอย่างเงี้ยผ้ามันไม่ย่นตามนะคือผ้าเขาดึงไว้ตึงเปรี้ยเมื่อเทียบกับหลายๆแบรนด์นะครับที่ทำอย่างเงี้ยผ้าแม่งยังแบบย่นๆแบบย้อยๆติดมือมาได้เลยอันเนี้ยผ้าเขาทำที่ตึงแล้วก็เก็บงานเก็บขอบเนี่ยเขาเล่นตามลายเส้นเป๊ะเลยฮะแล้วก็ลายเส้นถักของทอผ้าเขาเนี่ยตรงแด่วเลยฮะไม่มีแบบคือไม่มีแบบเบี้ยวสเปะสปะอะไรเลยมันเลยค่อนข้างที่จะดูแบบ high-end ดูแบบมีราคามีระดับนิดนึงเนาะแล้วก็มาพูดถึงเรื่องปุ่มการใช้งานเลยดีกว่าการปุ่มการใช้งานด้านบนนะฮะจะมีทั้งหมด6ปุ่มนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟสถานะนะครับเวลาเปิดเครื่องเนี่ยจะเป็นไฟสีฟ้ากระพริบเมื่อเราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จแล้วปุ๊บมันจะเป็นไฟสีฟ้าค้างนะครับกรณีแบตหมดนะครับชาร์จแบตไฟจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับเมื่อชาร์จแบตเต็มไฟสีแดงจะดับลงไปและกรณีเราเสียบสาย AUX 3.5 อยู่ด้านหลังเราเปิดเครื่องแล้วเป็นไฟสีฟ้าใช่ไหมครับให้เรากดปุ่ม AUX ครับมันจะกลับมาเป็นไฟสีเขียวอันนี้คือโหมด AUX ก็คือเราสามารถใช้เชื่อมต่อสายตรงได้เลยนะครับแล้วก็อธิบายปุ่มนะครับปุ่มอันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับปุ่มเชื่อมต่อบลูทูธปุ่ม AUX 3.5 ปุ่มรับสายวางสายนะครับปุ่มลดเสียงปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ช่องไมโครโฟนนั่นเองกรณีมีคนโทรเข้ามาเราก็กดรับสายแล้วก็กดพูดได้เลยแล้วก็จุดเด่นของตัวลำโพงตัวนี้อีกจุดนึงก็คือโลโก้แบรนด์เขาฮะตรงนี้ค่อนข้างที่จะเด่นอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับตรงฐานนะครับฐานอย่างเงี้ยเขาจะเป็นยางแบบหนืดๆนิดนึงนะครับให้สองฝั่งใหญ่อยู่ฮะแล้วก็เนี่ยหนาด้วยวางอยู่บนเพจอีกทีนึงเวลาวางนะครับลำโพงเนี่ยฮะเนี่ยแทบไม่ขยับไปไหนเลยฮะฐานเนี่ยไม่ขยื่นไปไหนเลยมันค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็เวลาทำให้เวลาเราเปิดเพลงดังๆเนี่ยลำโพงมันจะแบบไม่ดิ้นแบบไม่ส่ายไปส่ายมาเหมือนพวกลำโพงที่มันเป็นขายางแข็งๆนะฮะตัวนี้ค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้ดีแล้วก็สเปคของตัวนี้นะครับ driver ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็น driver ขนาด 45 มิลลิเมตรนะครับให้มาแค่ตัวเดียวกำลังขับอยู่ที่ 20 วัตต์ ตัวเนี้ยถามว่าดังไหม20 วัตต์อ่ะผมห้องนอนผม20 ห้องนอนผมเนี่ยห้องที่ผมรีวิวอยู่ตอนเนี้ย28 ตารางเมตรนะครับดังทั่วห้องครับความดังที่ 70% เนี่ยคือดังกระหึ่มทั่วห้องแค่นี้ผมโอ้โหแค่นี้ผมว่าผมเกินแล้วอะฮะแล้วก็ตัวน้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลนะครับตามสเปคเขาระบุว่า 0.9 0.99 ผมว่ามันน่าจะเกินมาหน่อยๆแล้วฮะเพราะว่ามันไม่ได้ 0.99 เป๊ะขนาดหรอกเพราะผมลองถือดูเนี่ยน้ำหนักมันรู้สึกเหมือนจะมากกว่าตัวไอ้ตุ้มน้ำหนัก1กิโลของผมที่ผมมีอยู่นิดหนึ่งนิดเดียวฮะไม่ได้เยอะอะไรมากน้ำหนักเนี่ยเมื่อเทียบอันอย่างเทียบกับ MacBook Pro ตัว 13 นิ้วเนี่ยแม่งพอกันเลยฮะแล้วก็ตัวขนาดนะครับความกว้างตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 16 เซนครึ่งเกือบ 17 เซนนะครับส่วนสูงตรงเนี้ย13 เซนติเมตรนะครับแล้วข้างหน้าลึกตรงเนี้ยฮะหรือว่าความกว้างของตัวลำโพงเนี่ยความหนาของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ7เซนติเมตรนั่นเองถือว่าเป็นลำโพงพกพาไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับเนี่ยกำมือหนึ่งฮะได้นะฮะเนี่ยเห็นนิ้วนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยพกพาไปไหนมาไหนสะดวกฮะลำโพงตัวนี้จริงๆแล้วถามว่าเหมาะกับภายนอกไหมผมว่ามันยังไม่เหมาะพอนะครับถ้าไปแบบ outdoor สถานที่กว้างๆแล้วไปกันเยอะๆเนี่ยผมว่าไม่เหมาะแต่ถ้าแบบนั่งกินในวงกันแบบ 4-5 คนเปิดไว้กลางโต๊ะหรือไว้ใต้โต๊ะเนี่ยผมว่าตัวนี้โหเสียงนี่คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะครับไอจุดที่ผมจะติภายนอกก็คือติไปแล้วเนาะคือเรื่องตรงด้ายที่มันเก็บมาไม่เนียนอย่างเงี้ยสำหรับผมผมไม่โอเคเพราะว่าของคนอื่นมันเนียนอะของผมมันไม่เนียนผมก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เนาะแต่ก็เคลมไม่ได้ฮะมันไม่ได้อยู่ในประกันหลังจากรีวิวภายนอกเสร็จนะครับผมลืมบอกไปนะครับตัวเนี้ยบลูทูธนะครับเขาไม่ใช่เวอร์ชัน5.0 นะเพราะว่าจริงอะแบรนด์เขาไม่ได้ระบุมานะครับว่าบลูทูธเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรแต่เท่าที่ผมลอง test ดูเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น 4.2 เพราะอะไรเหรอเพราะว่าระยะการเชื่อมต่อครับผมมีลำโพงเวอร์ชัน5.0 อยู่ตัวหนึ่งเป็น JBL นะครับคือ JBL มันไปได้ไกลกว่าคือระยะการเชื่อมต่อมือถือกับตัวลำโพงเนี่ยมันถอยเกิน 13 เมตรเสียงมันยังไม่ค่อยสะดุดนะฮะกับ JBL แต่ตัวเนี้ยประมาณ 11-12 เมตรเนี่ยเสียงมันเริ่มสะดุดสะดุดสะดุดแล้วแต่การ delay ของเสียงมันไม่มีนะเวลาผมเปิดดู Netflix หรือว่าดู YouTube ดูอะไรเงี้ยภาพและเสียงไปพร้อมกันฮะไม่มีการ delay เลยอันนี้ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเวอร์ชัน4.2 นั่นเองแล้วก็การกินพลังงานเนี่ยค่อนข้างที่จะกินพลังงานเร็วอย่างที่บอกว่าน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยมันพอๆกับพวก Marshall Emberton เลยแต่มันอยู่ได้แค่8ชั่วโมงซึ่งบลูทูธ 4.2 เนี่ยมันกินแบตอยู่แล้วฮะถ้าพูดแบบตามหลักเลยมันกินแบตอยู่แล้วมันกินแบตมากกว่า 5.0 นะเพราะ 5.0 เนี่ยมันเป็น low energy ฮะมันเลยทำให้ประหยัดแบตได้มากขึ้นการส่งข้อมูลได้เสถียรขึ้นแค่นั้นเองครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนี้จะลองฟังเสียงกันดูเลยนะครับถ้าใครมีหูฟังก็ลองเสียบหูฟังฟังดูนะครับเพราะว่าเสียงเนี้ยผมจัดผ่านไมโครโฟนของ Audio Technica นะครับเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นั่นเองแต่ในคลิปอาจจะมีเสียงวีวีอะไรเข้ามาหน่อยอย่างนี้ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนถ่ายผมลืมปิดแอร์นั่นเองเสียงแอร์เสียงคอมเพรสเซอร์มันก็เลยเข้ามาเชิญรับฟังเลยครับ
ฉันเองคนนี้ นี่ฉันเองที่ยังจำกันได้หรือเปล่า
Thanks for the advice.
Contact Building 2, ground floor.
I'm done too. I'm not sure what you're trying to accomplish.
Why does it matter if you're gonna wipe his memory again?
Oh man.
หลังจากรับฟังไปแล้วนะครับ ผมจะมาสรุปแนวเสียงให้คร่าวๆดังนี้นะครับ แนวเสียงของตัวนี้กลางนะครับเขาค่อนข้างที่จะมีมวลเด่นชัดนะครับ แยกแยะเครื่องดนตรีได้ดี เวลาเราเปิดเพลงที่มีเครื่องดนตรีหนักๆอะไรเงี้ยฮะเสียงร้องเรายังคงได้ยินชัดเจนนะครับ ไม่มีเสียงดนตรีไปกลบหรือเสียงร้องไปกลบเลย อันเนี้ยทำได้ดีมากนะครับ ส่วนด้านแหลมนะครับเขาจะเป็นแหลมแบบแหลม bright แหลมใสๆฮะ ไม่ใช่แบบแหลมติดซ่าๆหรือแหลมแบบจี๊ดๆมาก เป็นแหลมที่ฟังสนุกฟังแล้วลื่นๆ สบายๆนะครับ ส่วนด้านตัวเบสนะครับ เสียงเบสตัวนี้ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ เบสอะมีมวลหนาครับ เบสแน่น แต่ไม่ได้กระแทกกระทั้น เข้าใจใช่ไหมคือเบสมันจะไม่ได้ปุ้งปังปุ้งปังมาก แต่เป็นเบสที่มีมวลแน่นๆ ฟังแล้วแบบอิ่มเบสอิ่มอะไรเงี้ย แล้วก็กระชับเก็บตัวได้ไว อันเนี้ยมันเลยทำให้ลำโพงตัวเนี้ยเหมาะกับการฟังทุกแนวฮะ ไม่ว่าจะเป็นป๊อปร็อก R&B ฮิปฮอปคือมันฟังได้หมด โดยรวมตัวนี้นะครับ คะแนนเสียงทั้งหมดเลยนะฮะ ผมจะให้อยู่ที่ประมาณ 8.5 คะแนนนะครับ เต็ม 10สำหรับผมนะ 8.5 เต็ม 10แต่ถ้าใครสนใจนะครับ แนะนำว่าลองไปหาร้านที่เขามีให้ test นะครับ พวกร้านชั้นนำเนี้ยน่าจะมีให้ test อยู่ ใจจริงแล้วอ่ะใครที่จะซื้อลำโพงนะครับ ผมไม่แนะนำให้ดูคลิปและตัดสินใจไปซื้อเลยนะ อยากให้ดูคลิปเป็นแค่แนวทางว่าเราชอบแนวนี้ไหมเสียงประมาณ character ประมาณนี้ไหม แล้วเราให้เราไปลองฟังของจริงดู เพราะว่าหูแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ บางคนเนี่ยเอาลำโพงหลักแบบ 700-800 ฟังกับลำโพง 2-3 พัน บางคนชอบเสียงแนว 700-800 มากกว่าก็มีนะครับ เพราะว่าหูแต่ละคนเนี่ยความชอบแต่ละคนไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกัน ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปลองด้วยตัวเองมากกว่า แล้วค่อยตัดสินใจหน้างานกันอีกทีว่า โอเค ไปถึงหน้างานเนี่ยเราอาจจะชอบเสียงแนวนี้ ชอบแบบนี้ทรงแบบนี้มากกว่า เนื่องจากตัวเลือกมันอาจจะมากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ